ท่ามกลางกลิ่นคาวเลือดและเปลวเพลิงจากปลายกระบอกปืน คมดาบโลหะบริสุทธิ์ผ่าเข้ากลางกระโหลกสัตว์เดรัจฉานนามเทรานิตของเหลวสีชาติสาดกระเซ็นไปทั่วทั้งผืนดินเปรอะเปื้อนเคลือบไปทั้งชุดเกราะของเหล่าทหารที่ได้ชื่อว่า Space Marine กลับมาสานต่อจักรวาลความเดือดอีกครั้งหลังทิ้งเวลาห่างไปร่วมกว่า สิบ ปี Saber Interactive Studio ทำเกมระดับโลก เจ้าของผลงานดังหลากหลายชิ้น และ Focus Entertainment ได้ร่วมมือกันสร้างมหากาพย์ตำนานเกมฟอร์มยักษ์อีกครั้ง กับภาคต่อของ Warhammer โฟร์ตี้ เค Space Marine มารอบนี้พวกเขาก็ตอบสนองแฟนๆอย่างหนักหน่วง จากการปล่อยให้ซีรีส์แห้งเหี่ยวมายาวนานร่วมศตวรรษทำเหล่าผู้คนพากันกรีดร้องด้วยความตื่นเต้น หลังเห็นตัวอย่างแรก ส่งผลไปสู่การทำยอดคนเล่นสูงขึ้นไปถึงหลักแสน ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง For the Emperor ไททัสโห่ร้อง พร้อมดาบ chainsword ในกำมือ เป็นช่วงเวลากว่าร้อยปีที่ผ่านพ้นไป เขากลับมาปรนปรือใบดาบคู่ใจโดยเลือดของทิรานิตอีกครั้ง ผ่านระบบเกมแอคชั่นร่วมสมัยในมุมมองบุคคลที่ สาม เอื้อเฟื้อต่อระบบการโชว์สภาพแวดล้อมของระบบนิเวศดาวแต่ละดวง ตื่นตาตื่นใจไปกับการดีไซน์ทั้ง Art Direction Dark Fantasy สไตล์คมชัด สถาปัตยกรรมแบบกอธิก รายละเอียดจัดเต็มของสถานที่ต่างๆ ภายในเกม เริ่มจากป่าไม้ธรรมดา ป้อมปราการ ศูนย์วิจัย ไปจนถึงยานรบลำยักษ์ ก็ทำออกมาได้สุดพลัง ประดุจ grimdark นั้นมีอยู่จริง ไม่เพียงแต่ story campaign ที่จะใช้เหล้าลำนำโลหิตนี้เท่านั้น แต่เกมยังตอบสนองต่อแรงกระหายด้วยโหมดผู้เล่นปะทะกันเองอีกด้วย เพิ่มกลยุทธ์ความได้เปรียบด้วย skill perk ต่างๆที่มี ปรับเปลี่ยนคลาสที่ขนมาให้เลือกกันมากกว่า หก คลาส หลากหลายสไตล์การเล่น จะอาวุธประชิดเข้าปะทะฉีกกระชาก ด้วยพละกำลังและคมดาบ หรืออาวุธพิสัยไกล ลั่นไก challenge ความแม่น กับปืนหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่ปืนพก ไปจนกระทั่งระเบิดปรมาณู เพลิดเพลินไปกับการ custom ชุดเกราะได้ทั้งตัว ทั้งสีสัน และลวดลาย เพื่อข่มขวัญศัตรูที่กรูกันเข้ามาจากทุกสารทิศอย่างกับฝนห่าใหญ่ Space Marine ถูกพัฒนาขึ้นด้วย Swarm Engine ที่เคยสร้างสรรค์ World War Z จากค่ายเจ้าตัวมาแล้วเหล่าผู้เสพความสวยงาม นอกจากที่จะไม่จำเป็นต้องผิดหวัง ยังต้องเตรียมตัวรับมือกับความอลังการจนแทบทำให้คุณ panic เพราะ visual ที่เกมมอบให้เต็มเหนี่ยวไปทั้งงานกราฟิกสุดละเอียด วี เอฟ เอ็กซ์ สุดล้ำ monster ที่ประดังประดากันเข้ามา
The Cadians will make short work of them.
Indeed.
ผสมลงกับเสียงประกอบ เร้าอารมณ์บ้าคลั่งได้เป็นอย่างดี เพราะเซเบอร์ไม่เพียงแต่สานต่อสิ่งที่พวกเขาทำไว้ได้ดีใน World War Z แต่ยังได้นำมาพัฒนาให้ดีขึ้นไปอีก ตอบโจทย์สายลุยฝ่าดงเอเลี่ยนได้อย่างเต็มสูบ นอกจากความสะใจจาก เอ ไอ เอเลี่ยนแล้ว ยังมีความระทึกจากโหมด พี วี พี รอคุณอยู่ กับระบบเกม หกปะทะหก เลือกเล่นซ้ำได้คลาสละสองคน เกาะกลุ่มทีมของคุณไว้ให้ดี เพราะหากพลาดแม้แต่นิดเดียว คุณก็อาจต้องไปเกิดใหม่ได้เลย My pledge is eternal service คำปฏิญาณอันหนักแน่นของไททัส อดีตกัปตันที่ถูกลดขั้นลงไปเป็น Lieutenant หลังจากชดใช้บาปในหน่วยของ Death Watch มานานหลายปี เขากลับมารับใช้ไพรมาร์คโลบูเต้กิลิมานอีกครั้ง ในชุดเกราะน้ำเงินอันเป็นเอกลักษณ์เปี่ยมไปด้วยเกียรติยศ แม้จะยังมีคนกังขาในตัวเขา แต่ก็พร้อมที่จะพิสูจน์ความจงรักภักดีต่อเหล่าพี่น้อง ครั้งนี้เขาได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น Primaris Space Marine เพื่อเดินทางไปทำภารกิจกวาดล้างเหล่า Tyranid ที่ต่อให้จำนวนของเซนอสจะมีมากกว่าล้านตัว แต่มันยังมีบางสิ่งที่ดำมืดและชั่วร้ายมากกว่ารออยู่ เหล่ากลุ่มก้อนของเทพเจ้าปีศาจแห่งคำหลอกลวง Chaos of Tzeentch ถึงการเล่าเรื่องจะจำเจและเนื้อเรื่องสั้นไปเล็กน้อย แต่ตัวเกมก็ทดแทนเราได้ด้วย gameplay ที่มันจนลุกไม่ขึ้น ทั้งพุ่งฟัน กระหน่ำตี ตั้งตารอเคาน์เตอร์ เมื่อกำจัดเอเลี่ยนข้างทางจนสิ้น มูรธาเดรัจฉานก็ปรากฏตัวออกมา ทำให้เกมมีความตื่นเต้นเพิ่มขึ้นเป็นระยะระยะตลอด แต่ถึงจะเรียกว่าเป็นบอส ตัวเกมก็ไม่ได้ยากจนต้องทำให้เครียด แต่ก็อย่าประมาทเป็นอันขาด เพราะเพียงแค่การโจมตีของมอนเพียงเล็กน้อย ก็อาจจะลดเลือดเราไปได้พอสมควรอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ player สาย parry เท่าไหร่ เพราะหากคุณหลบแม่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว บอสในเกมก็คือมอนข้างทางดีๆนี่เอง กว่า สิบ ชั่วโมงของสงคราม นั้นเต็มไปด้วยความสนุกจนเลือดสูบฉีดพลุ่งพล่าน จากกองทัพศัตรูที่ด่าหน้าเข้ามาอย่างหนาแน่น แต่ตัวเกมนั้นกลับลื่นไหลอย่างน่าประทับใจ หากคุณไม่เคยเป็นแฟนเกมภาคแรกแล้วแล้วก็ คุณไม่ควรพลาดเกมนี้เป็นอย่างยิ่ง แต่หากคุณไม่เคยรู้จัก Warhammer มาก่อน ตัวเกมก็พร้อมที่จะรับคุณเข้าสู่โลกใบใหม่นี้ จากการอธิบาย lore ของจักรวาล ให้คนเข้าใจได้ง่ายๆ แม้จะไม่ใช่แฟนคลับ กับราคาประมาณเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่สิ่งที่ได้มาทั้งหมดนี้กลับคุ้มเกินราคามากๆ Space Marine สอง เกม Action อาร์ พี จี Hack and Slash จากบอร์ดเกมจักรวาล Grimdark สุดคลาสสิก หลากหลายไปด้วยโหมดการเล่นให้เลือกลุย Co-op ร่วมทีมกับเพื่อนของคุณ หรือลุยเดี่ยว สไตล์ Lone Wolf ก็มันไม่แพ้กัน ปะทะฝูงเอเลี่ยนนับร้อย สไตล์ World War Z อิ่มเอมกับงาน art design และ Visual Effect สุดอลังการ Space Marine จะเป็นอีกหนึ่งเกม ที่จะมอบประสบการณ์เดือดรอคอยให้คุณได้ลิ้มลอง แล้วก่อนจะจากกัน เราอยากฟังความเห็นของทุกๆคนว่าชื่นชอบกันหรือไม่ ถูกใจหรือผิดหวัง เสียดายหรือคุ้มค่ากับเกมนี้ และหากมีข้อมูลไหนที่ผิดพลาด ทางเราก็ขออภัยและเก็บคำติชมไว้ไปพัฒนาในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ Game Invited สวัสดีครับ